สวัสดีครับ พบกับครูเก่งนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะครับ ข้อ 1.1 ป.5 ข้อที่ 4 นะครับ เป็นการหาผลคูณ ผลหารของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ การคูณจำนวนคละนะครับ จะมีด้วยกัน 3 แบบนะครับ มาดูแบบที่ 1 นะครับ ก็คือการคูณจำนวนคละกับจำนวนนับนะครับ 2 นะครับ เป็นการคูณจำนวนคละกับเศษส่วน และ 3 นะครับ เป็นการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละนะครับ เรามาทบทวนการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะครับ ครูเก่งให้มา1เศษ2ส่วน3นะครับ เป็นจำนวนคละนะครับ ให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ เท่ากับให้นำ3นี้นะครับ ไปคูณนะครับกับ1นะครับ แล้วไปบวก2นะครับ ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมคือเลข3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับครับ ในวงเล็บเราก็จะได้3คูณ1ก็ได้3นะครับ บวกกับ2นะครับ แล้วตัวส่วนยังคงเป็นเลข3นะครับ เท่ากับ3บวก2ก็มีค่าเท่ากับ5นะครับ ส่วนด้วยนะครับ3นะครับ ดังนั้นครับ1เศษ2ส่วน3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน3นั่นเองครับ พอยังจำได้ไหมครับ การเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินนะครับ ต่อไปครับเรามาดูการคูณจำนวนคละนะครับ ในแบบที่1นะครับ ก็คือการคูณจำนวนคละกับจำนวนนับนะครับ หรืออาจจะเป็นจำนวนนับกับจำนวนคละสลับกันก็ได้นะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ครูเก่งให้มา2เศษ2ส่วน3คูณกับ6นะครับ เท่ากับเท่าใดนะครับครูเก่งให้มาตัวหน้าเป็นจำนวนคละนะครับ ตัวด้านหลังเป็นจำนวนนับนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เขียนวิธีทำนะครับ2เศษ2ส่วน3นะครับ เป็นจำนวนคละนะครับ ให้เรานะครับ เปลี่ยนนะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ ก็คือให้นำ3นะครับ ไปคูณกับ2ได้เท่าไหร่ครับ แล้วไปบวกกับ2ด้านบนนะครับ ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิม ก็จะได้เท่ากับเศษ8ส่วน3นะครับ คูณกับ6ที่เป็นจำนวนนับเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับเท่ากับนะครับให้เรานำตัวเศษนะครับมาคูณกับจำนวนนับนะครับ ตรงนี้นะครับมาเขียนนะครับก็จะได้8คูณกับ6นะครับโดยที่ตัวส่วนยังคงเป็น3เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับเรามาดูนะครับว่าตรงนี้ครับเราสามารถตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ครับ สังเกตดูแล้วนะครับถ้าตัดได้นะครับตรงนี้ก็คือ3กับ6นั่นเองครับ ครูเก่งจะใช้แม่3นะครับ3อะไรได้3นะครับ3 1 3ตัดด้านล่างเขียนด้านล่างนะครับ3อะไรได้6นะครับ3 2 6นะครับตัดด้านบนก็เขียนด้านบนนะครับ มีอีกไหมครับ ที่ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับ8กับ2ตัดไม่ได้นะครับเพราะเป็นตัวเศษกับตัวเศษไม่ได้นะครับเวลาตัดนะครับต้องตัดเป็นตัวเศษกับตัวส่วนเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับเท่ากับนะครับเขียนให้ตรงกันนะครับจะเป็นระเบียบแถวเรียบร้อยคราวนี้เรามาดูตัวด้านบนนะครับก็จะเหลือ8นะครับคูณกับ2แล้วก็เอามาเขียนนะครับ8คูณ2ทั้งหมดส่วนนะครับ1ตัวด้านล่างครับเห็นไหมครับ ก็มีค่าเท่ากับนะครับ8คูณ2ก็ได้16นะครับส่วน1นะครับ แต่ถ้าได้แบบนี้นะครับเราจะไม่ตอบเศษ16ส่วน1กันนะครับถ้าตัวส่วนเป็น1เมื่อใดนะครับให้เรานำออกไปเลยนะครับให้เราตอบเป็นจำนวนนับ ปกติแทนนะครับก็คือจะมีค่าเท่ากับ16นั่นเองครับดังนั้นคำตอบของข้อนี้ครับก็จะมีค่าเท่ากับ16พอจะเข้าใจไหมครับนักเรียนครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคละอยู่ด้านหน้าคูณกับจำนวนนับหรือจำนวนนับอยู่ด้านหน้าและคูณกับจำนวนคละอยู่ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนทุกครั้งนะครับ ต่อไปครับเรามาดูการคูณจำนวนคละแบบที่2นะครับก็คือการคูณจำนวนคละกับเศษส่วนนะครับหรืออาจจะเป็นเศษส่วนกับจำนวนคละสลับกันก็ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ โจทย์ให้มาว่า3เศษ3ส่วน4คูณเศษ12ส่วน25เท่ากับเท่าใดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเขียนวิธีทำนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อกี้ครูเก่งบอกไปแล้วนะครับว่าให้เราเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะครับ3เศษ3ส่วน4นะครับ เราเขียนในรูปของเศษเกินก็จะได้นะครับให้นำ4ตัวด้านล่างนี้ครับไปคูณกับ3ตัวด้านหน้านะครับก็จะได้12แล้วไปบวกตัวเศษด้านบนนะครับ3นะครับก็จะเป็น15ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็จะได้เศษ15ส่วน4นะครับคูณ กับเศษ12ส่วน25นะครับดึงลงมาเขียนเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เรามาดูครับตรงนี้ว่าเราสามารถตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมครับ ก็คือตัดได้ครับครูเก่งใช้ตัด4กับ12นะครับข้อนี้ก็จะใช้แม่4ในการตัดนะครับ4อะไรได้4 4 1 4เห็นไหมครับตัดด้านล่างก็เขียนด้านล่างนะครับ4อะไรได้12 4 3 12ตัดด้านบนก็ใส่ด้านบนนะครับต่อไปครับเราลองดูอีกครับว่ายังมีอีกไหมครับที่ตัดได้15กับ25นั่นเองครับตัดได้ข้อนี้ครูเก่งก็จะใช้แม่5นะครับ5อะไรได้15ครับ5 3 15ตัดด้านบนก็เขียนด้านบนนะครับ5อะไรได้25 5 5 25ตัดด้านล่างก็เขียนด้านล่างแบบนี้นะครับ คราวนี้ลองสังเกตดูครับว่าตัดได้อีกไหมครับ ดูดีนะครับ3กับ3ตัดได้ไหมครับตัดไม่ได้นะครับเพราะเป็นตัวเศษกับตัวเศษนะครับตัดไม่ได้เวลาตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับต้องตัดเศษกับส่วนเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับเราก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับให้เรียบร้อยนะครับคราวนี้เราไปดูนะครับตัวที่เราตัดแล้วนะครับตัวเศษนะครับเราจะเหลือ3เห็นไหมครับกับ3เราก็เอามาเขียนนะครับก็จะได้3คูณ3นะครับ ส่วนทั้งหมดนะครับตัวด้านล่างครับเราจะเหลือ1กับ5แล้วก็มาเขียนในรูปของการคูณก็จะได้1คูณ5นะครับ เท่ากับครับ วางให้ตรงกันนะครับเขียนให้ตรงกัน คราวนี้ไปดูตัวเศษครับ3คูณ3เราก็ได้เท่ากับ9นะครับส่วนด้วยนะครับ1คูณ5ได้เท่ากับ5คราวนี้นะครับสังเกตดูให้ดีนะครับตรงนี้เราได้เป็นเศษเกินใช่ไหมครับก็คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนใช่ไหมครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับให้เราทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับ ยังจำคลิปที่แล้วได้ไหมครับในเรื่องของการทำ เศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะครับ ทำโดยวิธีการตั้งหารนะครับ แล้วเวลาอ่านเป็นงองูนะครับ เท่ากับนะครับก็จะได้1เศษ4ส่วน5นั่นเองครับดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ1เศษ4ส่วน5นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่างที่2ครับการคูณจำนวนคละกับเศษส่วนนะครับ หรืออาจจะเศษส่วนขึ้นก่อนก็ได้นะครับและจำนวนคละอยู่ด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับเรามาดูการคูณจำนวนคละในแบบที่3นะครับก็คือการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละนะครับ ครูเก่งให้มานะครับ ตัวอย่างที่3นะครับก็คือ3เศษ5ส่วน9นะครับคูณกับ2เศษ13ส่วน16เท่ากับเท่าใดนะครับสังเกตดูนะครับเป็นจำนวนคละกับจำนวนคละ2จำนวนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เขียนวิธีทำก่อนนะครับ ให้เราเปลี่ยนจำนวนคละเหล่านี้แหละครับให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะครับ3เศษ5ส่วน9นะครับให้เรานำ9นะครับตัวนี้ไปคูณกับ3นะครับก็จะได้27นะครับแล้วไปบวกกับ5ตัวบนนะครับตัวเศษนะครับ ก็จะได้กลายเป็น32นะครับตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือ9นะครับจะกลายเป็นเศษ32ส่วน9เครื่องหมายคูณครับดึงลงมาเลยนะครับต่อไปครับ 2 เศษ 13 ส่วน 16 ครับให้เราเปลี่ยนเป็นเศษเกินครับก็นำ16 ไปคูณ2นะครับได้เท่าไหร่แล้วไปบวกกับ 13 นะครับ แล้วก็ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมคือ 16 ก็จะได้ค่าเท่ากับเศษ 45 ส่วน 16 นั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูตรงนี้นะครับเมื่อเราเปลี่ยนจำนวนคละ เป็นเศษเกินหมดแล้วนะครับเราก็ทำการตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับสังเกตดูว่ามีตัวใดครับที่ตัดได้ครับ ครูเก่งตัด 9 กับ 45 นะครับตรงนี้ครูเก่งก็ใช้แม่ 9 เลยนะครับ 9 อะไรได้ 9 9 1 9 นะครับตัดด้านล่างก็เขียนด้านล่างนะครับจำไว้เสมอนะครับ 9 อะไรได้ 45 9 5 45 ตัดด้านบนก็ใส่ด้านบนนะครับ ต่อไปครับมีไหมครับที่ตัดได้อีกครับ ก็คือ 16 กับ 32 นั่นเองครับ เวลาตัดนะครับขีดทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับจะได้รู้นะครับว่าเราตัดคู่นี้นะครับ ต่อไปครับข้อนี้ครูเก่งจะใช้แม่ 16 เลยนะครับถ้าใครไม่เป็นก็ใช้แม่ 2 ก่อนก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ครูเก่งใช้แม่ 16 เลยนะครับ 16 อะไรได้ 16 16 1 16 เห็นไหมครับ 16 อะไรได้ 32 16 2 32 เห็นไหมครับตัดด้านล่างเขียนด้านล่างตัดด้านบนเขียนด้านบนนะครับ คราวนี้ครับสังเกตไว้ดีนะครับมีอีกไหมครับตัดได้ถ้าไม่มีแล้วนะครับก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับนะครับคราวนี้ไปดูตัวเศษนะครับว่าตัวด้านบนเหลืออะไรบ้างครับ เราเหลือ 2 กับ 5 นะครับก็คือเอามาเขียนเลยนะครับก็คือ2คูณ5นะครับส่วนทั้งหมดตัวด้านล่างครับเราจะเหลือ 1 กับ 1 นะครับก็มาเขียนรูปของการคูณก็จะได้1คูณ1นะครับ ก็เท่ากับนะครับตรงนี้2คูณ5ก็ได้เท่ากับ10นะครับส่วนด้วย1คูณ1ด้านล่างนะครับตัวส่วนก็ได้เท่ากับ1จำตัวอย่างที่1ได้ไหมครับถ้าตัวส่วนเป็น1นะครับเราจะไม่ตอบกันดังนั้นข้อนี้ครับก็จะมีค่าเท่ากับ10นั่นเองครับเวลาตอบข้อนี้นะครับให้ตอบ10อย่างเดียวนะครับ เรามาสรุปบทเรียนกันนะครับในเรื่องของการคูณจำนวนคละนะครับ เขาบอกว่านะครับ ให้เราทำนะครับได้โดยให้เราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนทุกครั้งเลยนะครับแล้วค่อยนำมาคูณ นะครับกันนะครับ ก็คือนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับแต่นะครับถ้าเราทำการตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ก็ให้เราทำการตัดก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาคูณกันนะครับแล้วคำตอบที่ได้นะครับก็จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับในช่อง YouTube ของครูเก่งนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม 1 นะครับทำหน้าที่ 34 นะครับ ข้อที่ 1 2 5 แล้วก็ 6 นะครับ แล้วก็เปิดหน้าที่ 35 นะครับทำข้อที่ 9 และ 10 นะครับสำหรับวันนี้ครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ